สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านแฟนพันธุ์แท้รายการรักข้ามโขงทุกท่านทุกคนนะครับ เปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยเรื่องเล่าวของผู้เฒ่าไทยกับสาววัยเทียนสปปลาวนี่ สายเหลืองกลับเลยนะครับ กลับมือก่อนนี่ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้โทรมาเล่นกับผมอย่างขำเลยนะครับอย่างฮาเลยว่า เอฟวีได้เห็นคลิปแล้ว สายเหลืองสองคนนั้นได้ขึ้นรถกลับไปแล้วนะครับนะขึ้นรถจากเซโนมาสวรรค์ก็น่าจะถึงวัดไทยแหละครับ น่าจะถึงวัดไทยเฮาแหละครับนะ นี่แหละครับข้ามโค้งไปก็โอ้ยเนาะครับนะบ่มีแต่ญาติโยมสูงวัยไทยเฮาสายเหลืองก็เป็นโอ้นะครับจังสิเหมาะสมบ่เหมาะสมนะครับนะแอดพาไปหาสาวคนนั้นคนนี้ก็สาวนี้เตลิดเปิดเผยไปก็มีนะครับหลายๆคลิปที่ผมนำเสนอไปก็สายเหลืองสร้างบ้านสร้างหยังก็มีเลยครับวิดีโอคอลบ่เห็นรูปเห็นร่างก็สายเหลืองนี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นก็โอ้หนักอยู่ครับนะหลักสูงวัยไทยเฮานี่นี่ครับอีกอีกเรื่องนึงก็หนุ่มเมืองบางกอกนะครับนะอันนี้ เอฟ ซี หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาบ่ว่าช่องผมช่องใดครับว่าหัวหน้าเป็นขี้คุยเกินไปนะครับ ไปเสนอนั่นเสนอนี่ผูกมัดตัวเองให้สาวนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจไปหรอกครับ ฟังในคลิปหลายช่องก็สาวบอกว่าบ่ได้ตั้งโตเลย มีแอดบางช่องพาเพิ่นไปนะครับนะ ไปเพิ่นก็บอกฮักสาวเลยนะครับว่าสนใจเห็นแต่คลิปลงคลิปแรกแล้ว เสนอค่าสินสอดให้บางช่องก็บอกว่าหนึ่งแสนบาททองหนึ่งบาทงัวสองโตบ่ครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเล่าให้ผมฟังผมก็ไปเปิดเบิ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาบ้านยากเวียกก็ขำขันอยู่ครับนะ นี่แหละผมอยากคลิปนี้มีจุดประสงค์ว่าอยากบอกหนุ่มไทยสูงวัยไทยทั้งหลายนะครับนะอยากบอกสูงวัยไทยทั้งหลายว่า อย่าไปเสนอนั่นเสนอนี่ให้เขานะครับ คือการประเพณีแต่งดองสาวลาวน่ะง่ายสุดแล้วครับ ถ้าเท่าเขาเท่าถ้าเข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะเข้าถึงฮีตคองประเพณีเผ่านั่นนั่นนะครับนะค่าสินสอดมันติดกันได้นะครับ ต้องบอกกับพ่อแม่เขานะครับ ไปบอกกับสาวเปิดใจเขาบ่รู้หรอกครับ เรื่องค่าสินสอดนี่เว้าก็มีก็บ่มีประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งสูงวัยไทยเฮาบ่ว่าหนุ่มบางกอกหรือหนุ่มหยังกะยานะครับนะอย่าไปบอกว่าเจ้าตัวเองเป็นอาชีพนั่นอาชีพนี่มีเงินจังซั่นจังซี่นะครับเพราะเขาไปแต่งแท้ๆมันเฮ็ดบ่ได้นะครับนะ เนี่ยใกล้จะปีใหม่สิบกว่ามื้อนี่สิมีหนุ่มไทยสูงวัยคนใดที่สัญญากับสาวลาวสิสิเขาไปแต่งไปขอจักคนบ่นะครับนะเรื่องการเงินมันเรื่องใหญ่ครับ บางคนก็รอเงินไร่ละพันนะ ไอ้ไอ้อุดหนุนนี่ยังชาวนาน่ะนะ นี่แหละครับสูงวัยไทยเฮานะครับหนุ่มบางกอกก็โอ้ผมฟังในคลิป สองสาม คลิปของแอดแต่ละจ้องกัน นักน่วงอยู่ครับคนนี่นะครับนะ ทะเลทะลาแอดโทรหาก็ดิ่งจาก อ่าบางกอกฮอดสวรรณเขตมาโอ้บ่ได้ตึกตองอิหยังเลยนะครับ ไปหาสาวแล้วเขาก็เว้านำตามมารยาทนะครับ เห็นเขาเว้านำตามมารยาทอย่าว่าเขามาก ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวประเพณีไทยลาวเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดีคือคนไทยเฮานี่ล่ะนะครับนะแอดเขาก็ได้ทายถ้ำตัวเองก็ได้เว้าได้ล่มอ่าก็ได้คุยโว้โอ้อวดไปว่าตัวเองมีนั่นมีนี่เฮ็ดงานจังซั่นจังซี่อ่าเกือบหกสิบปีเลยยังบ่เกษียณเป็นไปบ่ได้นอกจากข้าราชการนะครับ กับเอกชนรัฐวิสาหกิจเนี่ย พวกไปสนอกสนีนี่ก็แม่นอยู่หกสิบปีแล้วนะแต่ว่าพวกการบริการพวกเอกชนนี่มันเกษียณห้าสิบห้าปีนะครับ ไปเปิดเบิ่งครับกฎหมายเมืองไทยนะครับ ประกันทุกคนประกันสังคมนะห้าสิบห้าปีก็รับเงินเกษียณผู้เฒ่าแล้วนะครับที่ไปต่อสัญญาก็แล้วแต่บางบริษัทใหญ่น้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นสูงวัยไทยก็บางคนก็ไปบอกเขาไปตัวเขาจังสั้นจังสี่ คนลาวเขาบ่ได้โง่เลยครับยุคโซเชียลเขาเปิดเบิ่งอินเทอร์เน็ตเบิ่งเออมันแม่นความจริงบ่ที่เว้าว่าจังสั้นจังซี่ที่ว่าก็ยังไม่กระสูงเกษียณเนี่ยเขาก็กิกลับมาเจ้ากลับมาเขาก็เปิดเบิ่งได้ครับเขาก็เปิดเบิ่งอ่าในโซเชียลค้นหาได้ครับ Google นะว่ามันแม่นความเจ้าเว้าจริงบ่อย่าไปตัวกะลอกกะแลกนะครับนะต้องเว้าความจริงใส่กันนะครับอย่าย่านแต่เขาบ่มักไปคุยโว้อวดเขาแฮงบ่มักนะครับนะหลายๆคอมเมนต์ผมเห็นอยู่ครับหลายๆคอมเมนต์ เอฟ ซี นี่อ่านคอมเมนต์แล้วหัวขวนอยู่ครับนะไอ้หนุ่มบางกอกนี่โอ้หนักน่วงอยู่ครับนะทะเลทะลาเข้าไปบ่รู้นั่นนะครับนะน้องม่อมานี่คุยหลายคนนะ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ผมนี่โดยเฉพาะหนุ่มยุโรปนี่คุยกันทุกมื้อนะครับเว้านำดีนะครับนะอ่าเมื่อวานเพิ่นก็บอกผมได้คุยกับน้องคนนี้เพิ่นเว้าดีนะครับน้องคนนี้มีอ่าสัมมาคารวะมีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนคุยกับทุกคนนะครับบ่เย่อหยิ่งนะครับน้องคนนี้หลายคนบอกผมเลยได้ครับนะเพราะฉะนั้นสูงวัยไทยเจอคำหวานพวกที่เว้ากับหนุ่มไทยหลายๆคนแบบบ่อันนี้เนี่ยหนักหน่วงอยู่นะครับผู้เฒ่ามักย่องนี่เพราะฉะนั้นรักข้ามโขงให้เบิ่งดีๆนะครับคลิปเฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันเนี่ยเสนอนำดึงสติกันทุกมือนะครับนะแชร์ให้ทั่วถึงกันนะครับมันสิบ่ได้ถูกหลอกนะครับนะนะบ่แม่นถูกหลอกดอกมันสิบ่ได้เสนอนั่นเสนอนี่เขาผูกมัดตัวเองนะครับนะอ่าบางคนไปบอกว่าเออพี่จะให้เดือนละ สามสี่ ล้านกีบก็ลองเบิ่งที่ละหัวหน้า สามสี่ ล้านกีบนะเดือนละ หกเจ็ดพันนะอยู่บ่อยู่ อ่าฮอดสิ้นเดือนมาโอนให้เขา หกเจ็ดพัน บาทฮากแตกเลยครับ อ่าผ่อนบ้านได้เป็นหลังนะครับนะบ้านนะ <laughs> ในกรุงเทพนะ นะครับผ่อนรถได้เป็นคันนะคันมอเตอร์ไซค์นะ แม้ตัวรถใหญ่มือสองกันยังได้นะครับหาเดือนละ หกเจ็ดพัน นะครับนะ ตกมือละสองร้อยนะครับ อยู่บ่อยู่ <laughs> เจ้าทำงาน สาวลาวเปิดใจอยู่บุดีกันใจเงินใส่น้ำนะโอ้ยหนักหน่วงอยู่ครับนะ นะครับสูงวัยไทยทั้งหลายนะครับนะ อ่าผมแนะนำเลยครับนะแนะนำอีกคลิปหนึ่งครับฟังให้ดีสูงวัยไทยที่จีบสาวลาวในรายการเปิดใจเนี่ย ให้ท่านก็ไปด้วยตัวเอง อย่าไปผ่านยูทูบเบอร์นะครับนะ มันมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ให้ถามสาวลาวดีๆว่าพี่จะเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ พี่จะข้ามเข้าไปบ้านประเทศน้องแล้วนะนัดเจอกันตรงนั้นตรงนี้ได้เปล่า ถ้าไม่ไว้ใจให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาด้วย มาพูดคุยกัน จากมือหนึ่งกระเบาไปที่แหละครับ ข้ามไปแต่เช้าหกโมงเอ้ยหกโมงเช้าเจ็ดโมงนี่ด่านเขาก็อาจจะเปิดแล้วล่ะ เขาปิดสี่ทุ่มบุด้านนะ ไปเจ้ามาแต่บางกอกจะไปนอนอยู่มุกดาหารจะคืนนึงซะก่อน ยามมื้อเช้ามาจังข้ามไปนะครับนะ นัดเช้าไว้เลยโอนเงินให้เขาพร้อม ให้เขาเตรียมตัวจักมือหนึ่ง ก็เลือทะลาไปหาสาวนั่น เขาจังสิเตรียมตัวมามาเบ้าอยู่ร้านหมูกระทะ มามาเบ้าอยู่ ร้านอาหารใหญ่ๆด้าน งัวหันแบ่หันก็ได้ครับ ตกลงปลงใจกับเขาดีๆเบ้าเบิดมือเบ้า ตั้งแต่แปดโมงเช้าฮอด แปดโมงแลงสิบแปดนาฬิกาบ่เข้าใจมันหูไปตีนะครับแล้วก็กลับมาที่แหละครับบาทนี้ เดี๋ยวขอคุยเรื่องค่าสินสอดเรื่องค่าความรักนะให้ดูตัวตนป๋านะถ้าชอบก็บอกว่าชอบถ้าไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบนะป๋าจะข้ามไป พูดคุยด้วยเบาไปเรื่อยครับนะ นัดเนิ่นๆไปสักสามสี่มื้อนะครับนัดสาว บ่แม่นทะเลทะล่าไปคือเฮฟวี่และข้ามโขงไปนัดเขาแต่เขาบ่มีบัตรบางคนนะ ก็บ่ได้ข้ามมาหานะครับนะเขาจะบอกว่าไอ้เฮฟวี่เดี๋ยวหนูเฮ็ดบัตรก่อนไปหา นายบ้านในเส้น สำมะโนครัวซะก่อนจังสิข้ามไปได้ว่าโอ้โหหนักอยู่ครับนะเพราะฉะนั้นนัดสาวอย่าไปนัดจ่อๆคือเฮฟวี่ลักข้ามโขงนะครับ นี่ครับประสบการณ์เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะมีประสบการณ์มาแล้วสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นเฮฟวี่ลักข้ามโขงก็เลยเว้าได้นะครับนะมันจะเป็นความจริง มันบ่แม่นเรื่องสมมุติสร้างเรื่องมาเว้ากันฟังเลยนะครับนะ มันบ่มีความเชื่อถือนะครับ เฮฟวี่ลักข้ามโขงเอาแต่เรื่องแต่เล่าที่มันเกิดขึ้นแล้วมาเว้ามาเป็นประสบการณ์ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เรียนรู้นะครับนะ แต่ละคลิปนี่มันมีความหมายมันมีประโยชน์ต่อหนุ่มไทยสูงวัยทั้งหลายและมีประโยชน์ต่อสาวลาวพร้อมนะครับนะเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายในคลิปนี้ก็หนึ่ง สูงวัยไทยเฮาไปจีบสาวลาวอย่าคุยโว้โอ้อวด อ่าผมผมบ่เป็นผมเบาเองนะครับไปอ่านคอมเมนต์เลย โอ้หนุ่มบางกอกคือคุยคุยแต่เฮฟวี่ว่าซั่น มันแม่นอีหลีหัวหน้านะครับนะ ฟังแล้วมันแม่นอีหลี ย่านแต่เขาบ่มัก เอ่อไปเว้าไปนั่น <laughs> โอ้โห นี่แหละครับอ่ะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรก็น่าจะเข้าใจนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามเพิ่นต่อไปครับว่าเพิ่นสิกลับมื้อใดสิปัดดากจักบาทนะครับนะ สวัสดีครับ